สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลนะครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญใบโพธิ์จอมสุรินทร์ วัดโพธิ์ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์สร้างเมื่อปี 2514 เหรียญใบโพธิ์จอมสุรินทร์นะฮะให้ดูลักษณะเหรียญ ผมได้มาเหรียญเป็นเหรียญที่ใช้แล้วนะฮะ มีคราบของ ตะไคร่นะ ตะไคร่ เกาะในเนื้อพระนะแต่นี้เป็นพระแท้นะฮะดูง่ายนะครับ ดูใบโพธิ์ลักษณะใบโพธิ์ดู ฐานนะดูฐาน แล้วก็ดูด้านข้าง ด้านหลังเขียนว่าณชาลิติ วัดโพธิ์ท่าตูม ฟอนต์เนี่ย ฟอนต์ของใบโพธิ์ท่าตูม ขอบตัด ใบโพธิ์ขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ม้วนลงนะ ด้านหลังเหรียญนะฮะ เหรียญใบโพธิ์จอมสุรินทร์นะฮะ ออกที่วัดโพธิ์อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะฮะจะสร้างโดยพระครูประภัศร์คุณารักษ์นะฮะ หรือหลวงพ่อจันทร์ประภัสโรนะฮะ อดีตเจ้าวาด ท่าตูมนะจังหวัดสุรินทร์จัดสร้างในปี 214 นะฮะ วัตถุประสงค์เพื่อหาทุนสร้างศาลาการเปรียญและสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมนะ โดยมีพระครูนิเทศธรรมคุณหลวงพ่อเกิดในสมัยนั้น ท่านเป็นเลขาเจ้าวาด ได้นำไปให้หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง จังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้ปลุกเสก ซึ่งหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองท่านก็ได้เมตตาปลุกเสกมาให้3 วาระนะ แล้วก็ได้นำเข้าร่วมพิธี ปลุกเสกอีกหลายพิธีนะพุทธาภิเษก มีพุทธาภิเษกใหญ่ก็มีคณาจารย์ หลายท่านนะ ก็มี ยุคนั้นก็มีหลวงปู่ดุลอตุโลนะฮะวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะฮะ แล้วก็หลวงปู่ลิมรัตนมุนี วัดอุทุมพรจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่มุมวัดปราสาททะเยอ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่ทุมวัดใหม่จอมพระจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงปู่ขาวอนาลโยวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่ชาสุภัทโทจังหวัดอุบลราชธานี ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมี การจัดสร้างนะฮะมีเหรียญทองแดงกระไหลทอง เป็นทองแดงกระไหลทองนะฮะสร้างจำนวน 1,000 เหรียญ แล้วก็ทองแดงกระไหลเงิน สร้างจำนวน 1,000 เหรียญ ทองแดงลมดำ 8,000 เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงลมดำนะฮะผ่านการใช้มีคราบ ออกไซด์นะฮะ มีคราบเหงื่อคราบไคลนะฮะเกาะทั่วองค์พระนะก็ มันยังไม่สวย 100% แต่เอาพุทธคุณแล้วกันครับก็มาแนะนำให้ดู ว่า เหรียญ นี้อาจจะมีคนรู้จักน้อยนะฮะต้องเป็นคนในท้องถิ่นส่วนมาก ไม่ค่อยจะรู้จักกัน แต่ก็มานำเสนอให้ท่านดูใน YouTube นะฮะว่าเป็น ข้อมูลอ้างอิงว่ามีการสร้างเหรียญ ใบโพธิ์จอมสุรินทร์นะฮะ ออกวัดโพธิ์ท่าตูมนะจังหวัดสุรินทร์ปี14นะฮะ ก็ มานำเสนอเพียงแค่นี้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยก็เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองนะฮะปลุกเสกให้ ปลุกเสกเดี่ยวให้ 3-3 วาระนะครับ ก็จำหน้าฟอนต์พระให้ดีแล้วก็เส้นสายของใบโพธิ์นะฮะ ต้องคมชัดนะฮะ แล้วก็ หาพบเจอยากนะฮะ ฟอนต์ข้างหลังแบบนี้นะ ก็เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ